สวยสะกดอิงฟ้าวราหะกับลุคเฉิดฉายเชิญมงกุฎ Grand Heart สวยเกินต้านจริงๆค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ล่าสุดเธอได้มาร่วมงาน Welcome Ceremony and Press Conference มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ณ MGI Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้าโชว์ดีซี ถนนพระราม 9 สาวอิงฟ้าได้รับบทบาทสำคัญเป็นผู้เชิญมงกุฎ Grand Heart หัวใจแห่งแกรนด์ที่ตัวเรือนผลิตจากทองคำ 24K ประดับเพชรแท้บริสุทธิ์ และอัญมณีสีเขียวอย่าง green sapphire และ lemon quartz สำหรับมูลค่า มงกุฎเกียรติยศ Grand Heart หัวใจแห่งแกรนด์ราว 1,200,000 บอกเลยค่ะว่าสาวอิงฟ้าสวยปังสร้างความตื่นตาตื่นใจกับทุกคนสุดๆ วันนี้เราได้นำภาพสวยๆของสาวอิงฟ้ามาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลย